สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับ กับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็จะมาอัปเดตต้นเพมน่า ต่ออ้วนๆล่ำๆอีกต่อหนึ่งนะครับ ซึ่ง เพมน่าต้นนี้ก็ เป็น ตอที่ผมได้ ทำการปักชำไว้แล้วก็ เขาอะมันแบบว่า รากเขาจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รากเขามีไม่กี่เส้น แต่โดยลำต้นที่เขาใหญ่ผมก็เลยได้ทำการเสียบรากให้เขาใหม่ตรงนี้ พอเสียบรากแล้ว มันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ มันเกิดการเสียหาย ส่วนด้านบนตรงรากตรงนี้ ผิวด้านบนเนี่ยก็จะ ไม่มีครับก็จะมีแค่ ตรงด้านล่าง ตรงนี้ ผมก็รอ มาสักระยะหนึ่งแล้วว่า เขาจะ มีเปลือกขึ้นมาหุ้มรากตรงนี้ แต่มันก็มีอุปสรรคอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพอรากขึ้นมาหุ้มตรงนี้ ก็มี นี่ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะเป็น ที่ผมสงสัยก็เห็นมันวิ่งอยู่ตาม ราวตาม โครงเหล็กด้านบนก็จะมีแต่กระรอกนะครับวิ่งไปวิ่งมาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นกระรอก คอยมาแทะกินตรงรากต้นไม้ มาเกือบทุกวันนะ ทำให้รากต้นไม้เสียหายเยอะเลย ภัยธรรมชาติ ซึ่งวันนี้ ทางผมก็จะลองมา คุยดูรากดูนะครับวันนี้ คือตรงนี้ได้ทำ ดินเก่านานแล้วไม่ได้เปลี่ยนดินก็เลยจะมา รื้อดูว่า โครงสร้างของรากเขาจะ แข็งแรง หรือไม่อย่างไร กิ่งนี้ตอนแรกผมว่า ผมจะตัดทด สร้าง รายละเอียดเป็นกิ่งหน้าตรงแต่ว่าดูลักษณะแล้วยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็ยังจะไม่ทดแล้วก็จะคอยปล่อยให้ตรงแผลตรงเนี้ยสำหรับกิ่งนี้นะมันยังไม่โต แผลตรงนี้เขาก็ยังไม่ไม่หายผมก็จะ ยังไม่ทดแล้วก็จะปล่อยให้ทดโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วให้แผลตรงตรงช่วงนี้ เขาได้หายปิดตรงนี้แล้วก็เลี้ยงให้กิ่งนี้ให้ให้ใหญ่กว่านี้ ส่วนตรงด้านหลังตรงนี้ ผมวางโครงสร้างไว้ว่าจะเป็นกิ่งหลังแล้วก็สร้างกิ่งหน้าออกมา แล้วก็สร้างลำต้นขึ้นมาเป็น ทรง ก็ไม่ ไม่น่าจะสูงเท่าไหร่ครับ สร้างแบบ ไม่เกินสิบเซนอ้วนๆเตี้ยๆ ซึ่งระยะเวลาที่ ปลูกใส่กระถางดินเขาก็พอเรารดน้ำ ดินมันก็จะออกไปตามน้ำออกตูดต้นกระถางไปก็จะทำให้ ดินหายไปก็จะเหลือแต่ เป็นตรงช่วงข้างบนเนี่ย อาจจะมีขุยมะพร้าวเยอะนิดหนึ่งเพราะว่า ตอนที่ผมได้เปลี่ยนดินครั้งที่แล้วนะ ผมกะจะล่อรากให้ ตรงช่วงรากเส้นใหญ่ตรงนี้แตก เส้นฝอยออกมารากฝอยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะ แต่งเต้าให้เขาบางลงไปอีกนะครับ ครับคือรากเส้นนี้นะครับ ที่ผมเสียบเข้าตรงนี้ ตรงด้านบนตรงนี้มันจะไม่มีเปลือกหุ้มตรงราก จะมีแต่ด้านล่าง แต่มันก็ แตกรากฝอยออกมา ด้านล่างนี่ ครับผมก็จะตัดตุ้ม ไว้พอประมาณระยะประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็ ก็จะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ แล้วก็จะเลี้ยงตรงนี้ให้ โตไปกว่านี้อีกนิดนึง แล้วค่อยมาตัดทด สร้างรายละเอียดมากิ่งหน้า แล้วก็สร้าง เป็นลำต้นขึ้นมา เป็นช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงสร้างกิ่งหน้าแล้วก็สร้างลำต้นมาสร้างรายละเอียดตรงลำต้นที่เขียงด้านบนนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มที่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ ครับก่อน ใส่ดินแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะ ช่วยอุดรูตรงกระถาง ไม่ให้ดินเขาได้ ไหลออกเวลาเรารดน้ำแล้วก็ช่วยให้อมน้ำไม่ให้ด้านล่างมัน แห้งเร็วนะครับ ก็จะใส่ดิน ผสมใบก้ามปูเหมือนเดิมครับ สูตรสำเร็จ ของ คนปลูกบอนไซปลูกไม้ สวยงามทุกอย่างก็ นิยมใช้ ดินใบก้ามปู ซึ่งมีศาสตร์มี ธาตุอาหาร ก็ผสม ปุ๋ยคอกผสม ปุ๋ยมะพร้าวผสม หลายอย่างครับ ครับก็จะ ใช้เสื่อน้ำมัน วางเหมือนเดิมนะครับ ก็จะตัด พอประมาณอยู่ระดับ ของตุ้มต้นไม้ ที่เราจะปลูกที่เหลือไว้ดินไว้ข้างๆเวลา เราวางตุ้มลงไปแบบนี้ แล้วรากฝอยที่เขา ออกมาด้านข้างก็จะลงไปกินอาหาร ตรง ด้านข้างนั้นได้แล้วก็เราไม่ต้องการที่จะให้รากตรงกลางมันลงไปข้างล่าง เพื่อเราจะ ตอนที่ ไม้เราจบที่เราจะไปลงกระถางจริงแล้วนะ จะได้แต่งตุ้มได้ง่ายยกขึ้น เปลี่ยนกระถางได้ง่าย ครับก็เป็น อันเสร็จนะครับสำหรับเปลี่ยนดิน เข็มหน้าต้นอ้วนๆต้นนี้ ต่อลำๆก็ทำ พอเราใส่ดินเสร็จแล้วก็ รดน้ำผสม บี วัน มา รดตรง ให้ดินให้ให้ชุ่ม บีวันก็จะช่วย ต้นไม้ได้ฟื้นตัวเร็ว ช่วยให้รากเขา แตกเร็ว บำรุง รากนะครับ เราก็เอาไปไว้ในร่ม ลำไรเรายังไม่ต้องไปตากแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เราตัดรากของเขาออกไปเยอะเขายังไม่แข็งแรงเขายังไม่ฟื้นตัว เราก็รดน้ำในร่มเอาไปไว้ในร่ม ระยะสัก ดูเขาแตกยอด อ่อนออกมาใหม่แสดงว่าต้นไม้เขาเริ่ม แตกรากออกมาใหม่เราค่อยเอาไป ไว้ตากแดดตอนเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมสำหรับ มือใหม่หรือมือเก่าก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทาง ช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วด้วยนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับ ผมทำคลิปใหม่ๆก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ